สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมกับหมอต้อมนะครับ ในรายการสุขภาพดีวิถีไทยพี่นะครับเราได้ถ่ายทำเกี่ยวข้องกับนี่ฮะ
ตัวนี้ค่ะ
สมุนไพร
ใช่ค่ะ
<laughs> มีตั้งหลายชนิดนะสิบชนิดสิบชนิดนะครับ แล้วก็ผ่านไปแล้วมีทั้งอะไรบ้างที่ผ่านไปการพลูไพล
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรนะ
เอ่อป๊วยกั๊กจันแปดกลีบ
โปยกัก จันแปดกลีบ
ค่ะ โกฐหัวบัว
เยอะแยะมากมายทีเดียว
ใช่ค่ะ
วันนี้เหลืออีกสามชนิดนะครับ ซึ่งเป็นขบวนการนะครับที่ผสมอยู่ในขวดใบนี้
ค่ะ
แล้วก่อให้เกิดเขาเรียกว่าน้ำมันหอมระเหย
อืม น้ำมันหอมระเหยค่ะ
ครับก็กลายเป็นสิ่งที่หลายคนรู้สึกชอบฮะทำให้รู้สึกสดชื่นนะครับเอาครับวันนี้สามตัวสุดท้ายตัวแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ สาม ตัวสุดท้าย อันนี้จะเป็นสารสกัด เอ่อ จากธรรมชาตินะคะเรามีอยู่กัน
ครับ
สาม ตัว ก็คือการบูร พิมเสน และเมนทอลนะคะ
อืม
ทีนี้ สาม ตัวนี้แหละค่ะ ที่ ที่จะช่วยชูกลิ่น และก็ทำให้กลิ่นของ
อ๋อ
สมุนไพรหอมระเหยของเราเนี่ยอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ
เนี่ย มันมันมีเทคนิคตรงนี้เองครับ
แต่ว่า ใช่ค่ะ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยถึงจะเป็นเกล็ด หรือว่าเป็น เป็นสารสังเคราะห์นะคะ แต่ว่าทำมาจากสมุนไพรค่ะอาจารย์
อืมคือที่มาที่ไปก็มาจากพืชอยู่ดีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเริ่มตัวไหนก่อนดี
ตัวแรกเลยค่ะเอ่อ
ครับ
การบูรค่ะ
การบูร
การบูร
เอ๊ะการบูร
จริง ๆสาม ตัวจะเป็นสีขาว ๆ หมดเลยนะคะ การบูร พิมเสน เมนทอล หลายคนจะมองไม่ออกตัวไหนเป็นตัวไหน
คือพูดง่ายถ้าวางไว้ปกติเนี่ยแทบแยกไม่ออก
ใช่ค่ะแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าผมเคยเห็นเขาใช้การบูรหรือเปล่ามาไล่ยุงด้วยไหม
ใช่ค่ะ สรรพคุณของเขาสามารถที่จะไล่ยุง
อ่า
ไล่พวกแมลงได้ด้วยค่ะ
เพราะผมจำได้แหมพี่น้องงานแต่งผมกับที่ร่มเย็นเองฮะพี่น้องก็เอาการบูรมาโรยก่อนนะครับตอนเย็นจะไม่มียุงช่วงงานเลี้ยงนะฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องการบูรจะเป็น
อืม
เอ่อ สารสีขาว ๆ นะคะ เอ่อ เม็ดเขาจะเป็นสีกลม ๆ เล็ก ๆนะคะซึ่งจะแตกต่างจากพิมเสน
ครับครับ
แล้วก็ เอ่อเอ่อ
อืม
เมนทอลนะคะ ที่จะเป็นเกล็ด
อ๋อเป็นเกล็ดกับเป็นเม็ดต่างกันตรงนี้นี่เองแต่สีขาวเหมือนกัน
กระ ใช่ค่ะ ถูกต้อง สีขาว ๆ คล้ายกันค่ะ
ครับครับ
แล้วก็สรรพคุณของเขานะคะ เขาก็จะเป็นยาชาเฉพาะที่ด้วยค่ะ
โอ้
อา เวลาเราเอามาทาเนี่ยมันจะช่วยบรรเทาอาการปวดนะคะ แล้วก็เป็นยาชาเฉพาะที่นะคะ
เป็นยาชาเฉพาะที่ด้วย
ใช่ค่ะ บำรุงผิวได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่างที่อาจารย์บอก
อืม
ก็คือว่า เอ่อ เขาสามารถที่จะไล่พวกแมลงไม่ให้มารบกวนเราได้
ไล่แมลงได้
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในขวดนี้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้มันละลายไปแล้วใช่ไหมฮะเป็นเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะละลายเป็นน้ำค่ะสามตัวนี้
เป็นน้ำนะครับมองไม่ออกแล้ว
สาม สหายนี้ต้องอยู่ร่วมกันนะคะ ดู อยู่ด้วยกันถ้าอยู่ตัวใดตัวหนึ่งหรือแค่
อืม
สอง ตัวเนี่ย เขาจะไม่ละลายเข้ากัน
อ้าวเหรอแหมสามทหารเสือไปไหนไปกันครับ
ค่ะถ้าเมื่อไหร่ <chuckles> ถ้าเมื่อไหร่เอามารวมกันนะคะ
<laughs> ครับ
สาม ตัวก็จะละลายเป็นน้ำ ซึ่งจะมีน้ำมันอยู่ในนี้นี่เอง
ครับ เห็นชัดเลยนะมีมีแบบเป็นน้ำมันอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็นอกจากจะช่วยให้
ครับ
อ่า สมุนไพรในเนี้ยอยู่คงทนนานแล้วเนี่ยตัวน้ำมันของเขาเนี่ยยังมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
ครับ อืมครับ เอาละตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปเลยค่ะ พิมเสนค่ะ
พิมเสน
ค่ะ
พิมเสนนี่ผมคุ้นชื่อมากแต่ไม่ค่อยเห็นตัวมันเป็นยังไงเป็นเป็นเกล็ดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ พิมเสนเป็นเกล็ดมาจากต้นพิมเสนค่ะ
โอ้เป็นต้นด้วย
ใช่ค่ะ เป็นต้นพิมเสนนะคะ แล้วก็จริง
อืม
ๆ แล้วเขา เขามีถิ่นกำเนิดอยู่แถว เอ่อ ฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนนะคะฝรั่ง
อ๋อไม่ไม่ได้อยู่ในในส่วนของประเทศไทย
ใช่ค่ะ ฝรั่งเนี่ยเอามาใช้ในการผสมกับพวกสบู่หรือเครื่องสำอางที่ใช้บำรุงผิวได้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ขับไล่พวกแมลงนะคะ
อืม
ระงับกลิ่นตัวนะคะ
ครับ
แต่ว่าพิมเสนเนี่ย อาจารย์คุ้นไหมคะว่ามันมีคำสุภาษิตบอกว่า อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลืออา
อ๋อใช่ใช่ อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือนั่นหมายความว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ หมายความว่าพิมเสนมีราคาแพงค่ะ
อ๋อแพงกว่าเกลือฮะ
ไม่คุ้มที่เราจะเอาไปแลกกับเกลือค่ะ
ใช่ใช่แหมเกลือถุงขนาดนี้นะพี่น้องห้าสิบบาทถุงใหญ่มาก
ค่ะแต่ว่าพิมเสน เอ่อ ตอนนี้ประมาณกิโลกรัม
เขาขายเป็นยังไง
เอ่อ ตอนนี้ขายเป็น
เป็นขีดเป็นกรัม
ใช่ค่ะ เป็นกรัม แล้วก็ถึงกิโลกรัมเลยก็มีค่ะ
อืม
กิโลกรัมละประมาณตอนนี้ก็ เอ่อ เกือบ เกือบ หกพัน น่ะค่ะ
โอ้โหเกือบหกพันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาใส่นี่แบบใส่เยอะไหม
อ๋อ อันนี้ใส่ไม่เยอะค่ะเพราะว่าจะช่วยกัน
ไม่เยอะ
สาม ตัวนะคะ แล้วแต่ว่าก็
อ๋อนะครับ
ก็จะ ก็จะใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอย่างละเท่า ๆ กัน เขาถึงจะละลายด้วยกันได้นะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็
ก็เป็น อืม
เขาเนี่ยนอกจากจะมีสรรพคุณที่ใช้ภายนอกแล้วนะคะ
ครับ
เอ่อ ตัวของเขาเนี่ยค่ะกระตุ้นสมอง
อืม
นะคะ ทำให้มีไอเดีย เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะคะ
แหมไอ้ตรงนี้ต้องพูดถึงว่าอัศจรรย์เนาะ
ใช่ค่ะ
กลิ่นของเขาใช่ไหมฮะที่เข้าไปกระทบกับเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะ สมอง
สมองส่วนภายใน
ทำ ทำให้เรามี เขาเรียกว่าอารมณ์ที่ดี
อารมณ์ที่ดี
มีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นแต่
แหม
ค่ะอาจารย์
อ่ามีแต่
มี แต่ ขึ้นมานะคะ
<laughs> กำลังจะแหมจะดมนะแต่อะไรครับ
<chuckles> แต่ว่าเขาจะทำให้เราง่วงซึม
อ๋อมิน่ามิน่า
อืม ทำให้เรานอนหลับดีค่ะ
เพราะว่า ผมดมตอนแหมทำงานตัดต่อเนี่ยแต่รู้สึกแหมงานมันไหลมากนะครับแต่บอกพี่น้องทำไมผมง่วงยังไง
ค่ะ ฉะนั้น
<laughs> ผมผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ใช่ค่ะ ฉะนั้นพี่น้องนะคะ อย่าเอา เอ่อ พิมเสนหรือการบูร หรือ
อืม
ที่ ที่ ที่เราไปซื้อพิมเสนน้ำอะค่ะ พยายามอย่าเปิดตอนที่เราขับรถไกลๆมันจะทำให้เราง่วง
เอออันนี้อันตรายนะครับเราจะง่วงได้พี่น้อง
ใช่ค่ะ
แหมแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่หลับยากก็น่าจะเอาไปใช้เนาะ
ใช่ค่ะสามารถเอาไปใช้ได้
นะครับเอ่อเอาไปดมๆวางๆแถวๆที่นอนเดี๋ยวอาจจะหลับปุ๋ยเลยนะครับ
อืม เป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะ
แหมไม่ธรรมดาครับ
<chuckles> ค่ะ ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายของเรานะคะเมนทอลค่ะ
ครับ เมนทอนแหมชื่อนี้ภาษาอังกฤษแล้วครับ
เมนทอล ใช่ค่ะ เมนทอล จริง ๆ เป็นพืชตระกูลมิ้นท์ เขาสารสกัดมาจากตระกูลมิ้นท์นะคะ หรือว่าสะระแหน่บ้านเรานั่นเองค่ะ
อืม อ๋อคือมิ้นท์ก็คือสะระแหน่บ้านเรานี่เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บางทีเอ๊ะเราก็มาทานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ทานได้ด้วย
เป็นเป็นผักใช้ใส่กับพวกอะไรนะ
เป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องเคียงค่ะที่
เครื่องเคียง
ค่ะ พวกนี้ทานเนี่ย จริง ๆ เขาสามารถที่จะช่วยดับคาวของอาหารได้นะคะ แล้วก็พอทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยย่อย
อืม
เขาเรียกว่าทำให้อาหารงวด ภาษา ภาษาโบราณนะคะ เขาบอกว่าทำให้อาหารงวด ก็คือช่วยย่อยขับลม
ก็พบพบในอาหารอีสานผมก็เจอบ่อยนะพวกลาบพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเอามาผสมกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ พวกนี้มีประโยชน์
แล้วเขาเขาสกัดจากตรงไหนของมันที่ต้น
ใบค่ะ
อ๋อตัวใบสีเขียวเนี่ย
ตัวใบตัวใบสีเขียวใช่ค่ะ
สกัดแล้วกลายเป็นเป็นเกล็ดสีขาว
ใช่ค่ะ เอ่อ จะสกัดคล้าย ๆ กับ เอ่อ สกัดน้ำมันหอมระเหย คือเขาจะมีกระบวนการเหมือนการนึ่งหรือการหุงอะค่ะ
โอ้
แล้วก็เราจะได้ไอน้ำมา แล้วก็เอาไอน้ำตัวนั้นน่ะไปทำให้แห้งกลายเป็นเกล็ดอีกทีหนึ่ง
โอ้โห ไม่มีหน้าแพงครับ
ค่ะ
แพงไหมเออไม่รู้แพงไหม
นะคะ ก็ก็แพงเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นเป็นเกล็ด
แพงเหมือนกันฮะอืม
เอ่อ เป็นเกล็ดคล้าย ๆ เป็นแท่ง ๆ เหลี่ยม ๆ หน่อย จะไม่
อ๋อ
ไม่คล้ายกับพิมเสนนะคะพิมเสนเนี่ยจะเป็นเกล็ดหกเหลี่ยม
ครับ อืมหกเหลี่ยมอ๋อ
เล็กๆ นะคะแต่ว่าเมนทอลเนี่ยจะเป็นเหมือนแท่งผลึก
แท่งผลึก
ค่ะ
ครับ และสามตัวนี้เมื่อมาอยู่ด้วยกันเขาจะ
แล้ว ก็ละลายเป็นน้ำมัน
ละลายเป็นน้ำมันนะครับเพื่อที่จะอยู่กับอีกเท่าไหร่อีกเจ็ดชนิด
ใช่ ใช่ค่ะ
นะซึ่งเป็นสมุนไพรอยู่ที่นี่ที่เราคุยกันไปแล้วนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดเลยฮะ
ค่ะ
กระบวนการที่จะผลิตกลิ่นออกมา
ค่ะ
แม่ จริงๆแล้วเนี่ย ไอเดียใครเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะที่เอาทั้งสิบชนิดมาอยู่ในขวดเดียวกันเนี่ย
อ๋อ จริง ๆ เป็นภูมิปัญญาไทยของเรานี่แหละค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ คือ เอ่อ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนก็จะ
อืม
เอ่อ มี มียาดมพกประจำตัว ใครพกยาดมแหม แก่แล้ว ใช่ไหมคะ
คือพูดง่ายๆว่านี่เป็นสูตรสำเร็จมาตั้งแต่โบราณเลยใช่ไหมไอ้สิบชนิดแบบนี้นะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะใช้ใช้กันมาตั้งแต่โบราณค่ะ แล้วก็แต่ละที่ก็จะเลือกหยิบมา สิบชนิดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะคะก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง
อืม ครับ
แต่ว่าตัวที่ชูกลิ่นเด่น
อืม
ๆ ก็จะมีประมาณเนี้ยค่ะ สิบตัว
อืมสิบตัวหลักๆตัวนี้นะครับที่อยู่ในขวดนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็เอ่อพี่น้องอาจจะหาแล้วก็ไปซื้อทำเองได้นะครับแต่เพื่อความสะดวกนะฮะเรามีทำสำเร็จรูปไปแล้วด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะใครสนใจติดต่อได้ที่มูลนิธิพันธกิจสัมพันธ์เมตตาใช่ไหมครับมีเบอร์อะไรไหมฮะตรงไหนที่จะบอก
ค่ะ อ๋อ เบอร์นี้ค่ะ
อันนี้อ่า
ศูนย์สอง ค่ะ
อืม
สามเจ็ดห้าหนึ่ง สามศูนย์สี่ ค่ะ
ครับลองโทรมาดูนะครับถ้าต้องการจำนวนเยอะนะครับนำไปแจกนำไปแบ่งปันเราก็ยินดีที่จะจัดจัดส่งให้ไหมฮะ
ค่ะ จัดส่งค่ะ ถ้ามีจำนวนเยอะเราสามารถจัดส่งให้ท่านได้
จะ อ้าวแล้วครับพี่น้องอย่างน้อยวันนี้รู้แล้วว่านะครับสิบชนิดนี้เราทำเขาเรียกว่ารายการครบแล้วนะครับสามตัวสุดท้ายก็คืออะไรนะเมื่อกี้
ค่ะ การบูรพิมเสนและเมนทอลค่ะ
การบูรพิมเสนแล้วก็เมนทอนนะครับทั้งหมดรวมเป็นสิบชนิดรวมทั้งพี่น้องหลากหลายที่อยู่ในนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับจริงๆทุกอย่างอยู่ในขวดนี้ก็มาจากการส่งเนรมิตเราต้องพูดอย่างนั้นถูกไหมครับเพราะพระเจ้า
อืม ใช่ค่ะ
ทรงเนรมิตนะฮะพืชผักต่างๆและสิ่งต่างเหล่านี้กลับมีคุณประโยชน์ต่อเรา นะครับเพราะเป็นการวางแผนนะฮะของพระบิดานะครับที่จะมีประโยชน์เพราะเราสามารถนำมารับประทานได้ด้วยถูกไหมพริกไทยก็ดีต่างๆก็ดีเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่เข้ามาช่วยนะฮะบำรุงร่างกาย
ใช่ค่ะ
อืม มีอะไรเสริมไหมฮะทีนี้
อ่า นอกจากที่เราจะจำหน่ายที่เพื่อของมูลนิธิแล้วนะคะเพื่องานพันธกิจของการรับใช้พระเจ้าแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะ
อืม
เราจะนำไปช่วยสำหรับผู้ที่พิการ
อ๋อ
ทางสายตานะคะ
อ๋อพี่น้องที่ที่ที่พิการทางสายตาด้วยนะครับ
ของพันธกิจด้วยค่ะ ค่ะ
จริงๆก็มีวางจำหน่ายที่ร้านเรเดียนด้วยนะครับ พี่น้องสามารถมา
ค่ะ
มาสั่งซื้อได้ มีวางจำหน่ายที่ไหนไหมนอกจากร้านเรเดียน
มีเรเดียนที่เดียวเลยค่ะ
โอ้ทีเดียวเลยนะครับ ถ้าพี่น้องมาซื้อหนังสือซื้อคัมภีร์ก็ลองถามพนักงานดูนะครับ ก็จะเห็นขวดเล็กๆใบนี้นะครับ วางอยู่ในตะกร้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สามารถที่จะซื้อติดมือไปได้นะครับ แล้วก็เอาไปดมเพื่อร่างกายกระชุ่มกระชวยนะครับ แล้วก็สดชื่นนะครับขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับพี่น้อง นี่ก็คือรายการสุขภาพดีวิถีไทยนะครับ เราได้นำนะครับสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์เป็นความรู้โดยเฉพาะยิ่งสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวติดตามของเราได้อีกหลายๆตอนนะฮะ เดี๋ยวหมอต้อมมีอะไรอย่างที่อยากจะมาแบ่งปันเราเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ สมุนไพรค่ะแล้วก็การแพทย์ทางเลือกที่วิธีต่างๆที่ใช้ในการดูแลสุขภาพของเราค่ะ
สมุนไพร อืม
ไม่ว่าจะเป็นการนวด
ครับ
อ่า วารีบำบัดทำยังไงเอ่ย เราจะอบสมุนไพรยังไงนะคะแล้วก็สมุนไพรที่มีอีก
อืม อืม
หกสิบ กว่าชนิดที่ใช้ในงานสาธารณสุขมูลฐาน
โอ้โห อืม
ใกล้ๆตัวเราเนี่ยค่ะ แต่ว่ามีประโยชน์
ครับ
มีคุณอนันต์
อืม นะครับ รายการเรายังมีผลิตเรื่อยๆนะครับ พี่น้องเป็นตอนๆไป
ค่ะ
ก็หวังว่าสิ่งที่พี่น้องได้ติดตามมานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการสั้นๆนะครับแต่เราเชื่อว่าคงมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมนะครับ
ค่ะ
กับหมอต้อมต้องขอลาไปก่อน พบกับเราในตอนต่อไปนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพรค่ะ